ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วูฟ 1 แมนยู 4 5 ประเด็นผีโชว์โหดบุกถลกหนังหมาป่าชำระแค้นสะสม 5 ประเด็นผีโชว์โหดบุกถลกหนังหมาป่าชำระแค้นสะสม แมนยูไนเต็ดระเบิดฟอร์มแจ่มสานต่อสถิติที่เลวร้ายให้กับวูฟได้ต่อไป เมื่อบุกไปถล่มทีมหมาป่ากระเจิง 4-1 ในการฟาดแข้งศึกพรีเมียร์ลีกคู่เดียวโดดๆเมื่อคืนวันจันทร์ที่ 8 ธันวาคม ส่งผลให้ทีมบ๊วยของตารางยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็น ขณะที่ผีแดงแก้เผ็ดทีมเจ้าบ้านได้อย่างสาสมหลังจากซีซั่นก่อน พวกเขาแพ้ให้กับคู่ปรับรายนี้อย่างน่าอับอายทั้ง2เกมที่ได้เผชิญหน้ากัน โดย 3 แต้มในเกมที่โมลนิวส์กราวทำให้เรดเดวิลปีนขึ้นสู่อันดับ 6 ของตารางได้ตามความคาดหมาย 1. หมาป่าขาดโกเมสติดโทษแบน วูเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนยูไนเต็ดโดยปราศจากชอโกเมสกองกลางแซมบ้าที่ตกเป็นข่าวลือกับผีแดง เนื่องจากติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบ 5 ใบ นอกจากนี้เจ้าบ้านขาดมาเซลมูเนซี่อีกรายหลังมีอาการบาดเจ็บจากเกมพ่ายฟอเรสต์คารัง 1-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา รวมแล้วร็อบ เอ็ดเวิร์ดกุนซือทีมหมาป่าปรับโผ2ตำแหน่งจากนัดก่อน โดยลาดิสลาฟเคชีหายเจ็บเข่าทันเวลาลงเล่นแทนโกเมส ขณะที่คีจนาฮูเฟอร์กองหลังดัตได้เสียบแทนแจ็คสันชัตทูอาซึ่งตกเป็นตัวสำรองในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวา 2. คุณย่าชะทีมเก่าเฮฟเว่นคุมหลังต่อ รูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ด rotation ทีมรายเดียวเท่านั้น หลังจากนัดก่อนผีแดงทำได้แค่เฝ้าบ้านเสมอกับเวสต์แฮม 1-1 นายใหญ่โปรตุเกสเลือก drop โจชัวเซิร์กซีลงไปนั่งข้างสนาม โดยส่งเมสันเมาส์ออกสตาร์ท ขณะที่มาตุสขุนย่าได้ต่อกรกับอดีตต้นสังกัด ด้านไอเดนเฮฟเว่นยังได้ลงเล่นเป็นตัวจริงต่ออีกเกมเนื่องจากทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์และมัตไทเดลิก2เซนเตอร์แบ็กยังไม่หายเจ็บ 3. ประตูแรกของเอ็ดเวิร์ด นับตั้งแต่เข้ามารับงานคุมทีมหมาป่าต่อจากวิตอร์เปเรราเอ็ดเวิร์ดยังแก้ไขสถานการณ์ที่เลวร้ายให้กับสโมสรไม่ได้ เนื่องจาก 3 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกของเขาวูฟแพ้ให้กับคู่แข่งทุกนัดชนิดที่ยิงประตูไม่ได้เลย และเสียไปรวม 4 ประตู อย่างไรก็ดีแมตช์ต้อนรับการมาเยือนของแมนยูไนเต็ดแม้บรูโน่ แฟร์นันด์จะเช็คบิลให้ทีมเยือนนำก่อน 1-0 ในนาทีที่ 25 แถมผีแดงน่าจะได้ประตูเพิ่มหลายหน แต่เข้าสู่ช่วงทดเวลาฌอง-ริกแนร์ แบลก๊าร์กด์ตีเสมอให้เจ้าบ้านได้สำเร็จจากการส่งบอลเข้ากรอบหนแรกในเกมนี้ของทีมบ๊วย ซึ่งทำให้เอ็ดเวิร์ดคุมทีมคว้าประตูแรกได้เรียบร้อยแล้วขณะเดียวกันทีมหมาป่ายิงประตูแรกในเกมพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในรอบ 6 นัดด้วยคิดได้เป็นเวลา 598 นาทีที่พวกเขาเท้าบอดมานาน หลังจากทั้งสองทีมเสมอกัน 1-1 ในครึ่งแรกสถิติเผยว่าแมนยูไนเต็ดครองบอลได้ดีกว่า 59.6% ต่อ 40.4% และได้ยิงมากกว่า 14-3 ครั้ง รวมทั้งส่งบอลเข้ากรอบได้มากกว่าเช่นกัน 5-1 ครั้ง 4 งานถนัดเอมเบอร์โมกลับมาเล่นกันต่อในครึ่งหลังไม่นานแมนยูไนเต็ดสตาร์ทนำ 2-1 อีกหนในนาทีที่ 51 จากจังหวะสับไกลของไบรอันเอมเบอร์โมซึ่งมีผลงานที่ดีกับวูฟมาตั้งแต่สมัยค้าแข้งกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วจากการลงเล่นให้เดอะบีฟัดกับทีมหมาป่าในเกมพรีเมียร์ลีก 6 นัด สตาร์ทีมชาติแคเมรูนสอยประตูได้ 3 ลูกและ 2 แอสซิสต์กระทั่งการบู๊กับวูฟในรายการนี้ให้ผีแดง เขากระทุ้งประตูทีมโปรดรายนี้ได้อีกตามเคยรวมเป็น 4 ประตู 2 แอสซิสต์รวมแล้วมีแค่ไบรตันกับเซาท์แฮมป์ตัน 2 ทีมเท่านั้นที่เสียประตูหรือแอสซิสต์ให้กับเอมเบอร์โมมากกว่ารวม 8 ประตูเท่ากัน 5 บรูโน่ทั้งยิงทั้งจ่าย หลังได้เม็ด 2 ของเกมแมนยูไนเต็ดไม่ยอมพลาดเหมือนท้ายครึ่งแรกอีกแล้ว และเดินหน้ากดดันทีมหมาป่าอย่างต่อเนื่อง กระทั่งได้สกอร์นำ 3-1 ในนาทีที่ 63 จากเมสันเมาส์ซึ่งได้ลูกจ่ายจากแฟร์นัน เท่านั้นไม่พอนาทีที่ 82 แมนยูไนเต็ดมาได้ลูกโทษจากการทำแฮนด์บอลและแน่นอนว่าแฟร์นันสังหารไม่พลาดพาทีมเยือนนำขาด 4-1 ก่อนชนะไปด้วยสกอร์ดังกล่าวเป็นการแก้แค้นวูฟได้สำเร็จหลังจากซีซั่นก่อนผีแดงแพ้หมาป่าในเกมลีกทั้ง 2 นัดไปกลับ จากผลงานดังกล่าวทำให้สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสเพิ่มสถิติทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมเดียวกันของพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ประเดิมสนามกับผีแดงในเดือนกุมภาพันธ์ 2022 เป็นเกมที่ 16 แล้ว และเป็นรองแค่โมซาลาห์กับเควินเดอบรอยน์เท่านั้นที่ทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมเดียวกันของพรีเมียร์ลีกได้มากกว่าจากผลงาน 27 จาก 17 นัดตามลำดับจบเกมปีศาจแดงยังครองบอลได้มากกว่า 63.8% ต่อ 36.2% และได้ยิงรวม 27 ครั้งเข้ากรอบ 10 ครั้ง ขณะที่เจ้าบ้านได้2ยิง 8 ครั้งเข้ากรอบ 2 ครั้ง ด้านวูฟหลังแพ้เกมนี้พวกเขาสร้างผลงานย่ำแย่เทียบเท่ากับสถิติสโมสรที่แพ้เกมลีกต่อเนื่องนานที่สุด 8 นัดติดต่อกันเช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นระหว่างเดือนธันวาคม 1981 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 1982 สำหรับผีแดงพวกเขาเพิ่มผลงานไม่แพ้เกมเยือนในพรีเมียร์ลีกนาน 5 นัดติดต่อกันแล้ว ชนะ 3 เสมอ 2 และจากโอกาสยิงประตู 27 ครั้งถือเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในเกมพรีเมียร์ลีกภายใต้การคุมทีมของอโมริมด้วย วูฟแทมตัน 1 แมนยู 4 บรูโน่โชตัดเกรดแข้งผีแดงเกมบุกขยี้หมาป่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโชว์ฟอร์มหรูพร้อมพุ่งขึ้นรั้งอันดับ 6 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกหลังบุกถล่มวูฟแทมตันวันเดอเรอร์ทีมบ๊วยสบายเท้า 4-1 เมื่อคืนวันจันทร์ที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมาและนี่คือผลสอบของลูกทีมรูเบน อโมริมแต่ละคนในแมตช์นี้ที่โมลินิวส์ 11 ผู้เล่นตัวจริงเซนเนอร์ลัมเมน 6 คะแนนโดนเจาะประตูไป 1 ลูกแต่ก็ไม่มีอะไรผิดพลาดในเกมที่ไม่ได้เจอทดสอบอะไรมากมายนูแซมาซาอุย 7 คะแนนมีความนิ่งเยือกเย็นช่วยแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ยากลำบากได้หลายครั้งเอเดนเฮฟเว่น 6.5 คะแนนดูยังไม่ค่อยนิ่งในบางจังหวะแต่ก็เอาตัวรอดได้สำหรับเกมนี้ ลุค ชอว์ 7 คะแนนช่วยเกมรับได้อย่างดุดันแข็งแกร่งมีสถิติเข้าแท็กเกิลแย่งบอลชนะ 100% อาหมัด ดิยัลโล่ 6 คะแนน หลายครั้งชอบเก็บบอลไว้กับตัวนานเกินไปทำให้เกมขาดความต่อเนื่อง กาเซมิโร่ 7 คะแนน ช่วยป้องกันพื้นที่หน้าแผงหลังได้ดีและมีส่วนสำคัญในจังหวะที่ทีมได้ประตูแรก บรูโน่ แฟร์นันด์กัปตันทีม 9 คะแนน ถือเป็นเกมคุณภาพสำหรับเจ้าตัวอย่างแท้จริง โดยกดประตูเปิดหัวกับปิดท้ายแถมโชว์ทำแอสซิสต์แบบเหนือๆให้เมาส์กดประตู 3-1 เดียโก้ ดาโล 7 คะแนน ควรทำประตูได้ในจังหวะหลุดเดี่ยวช่วงต้นเกมแต่ถึงกระนั้นโดยรวมถือว่าไม่เลว มีลูกครอสสวยๆให้เห็นและเป็นคนแอสซิสต์ให้เอมเบโมกดประตู 2-1 ไบรอัน เอมเบโม 7 คะแนน เล่นได้ดุดันและดูมีพลังเช่นเคย แถมเป็นคนทำประตูช่วยทีมขึ้นนำอีกครั้งเป็น 2-1 ช่วงต้นครึ่งหลัง เมสันเมาส์ 8 คะแนน เป็นอีกคนที่เล่นเด่นมากช่วยเกมรุกได้อย่างมีชีวิตชีวา การเล่นดูไหลลื่นและทำได้เยี่ยมมากๆ กับจังหวะหลุดเข้าไปจบสกอร์ประตู 3-1 มาเตอุส คุนย่า 6.5 คะแนน กลับมาเยือนถิ่นเก่าด้วยความมุ่งมั่น อาจใช้โอกาสเปลืองไปหน่อย แต่เป็นคนแอสซิสต์ให้บรูโน่ทำประตูขึ้นนำ 1-0 ตัวสำรองที่ได้ลงเล่น เลนี่ โยโรแทนเฮเว่นนาทีที่ 69 6 คะแนน เล่นแบบประคองตัวสบายๆ ลิซันโด มาร์ติเนสแทนมาซาอุยนาทีที่ 69 6 คะแนน ถือเป็นเกมช่วยยกระดับความฟิต คอบบี้ไมนูแทนกาซิมิโร่นาทีที่ 78 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ โจชัว เซิร์กซีแทนเมาส์นาทีที่ 84 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ แพทริค ดอร์กูแทนดาโลนาทีที่ 84 ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ อโมริมปลื้มเกมลุกผีครึ่งหลังสนุกมีคุณภาพ รูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าทีมต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในช่วงท้ายครึ่งแรก ก่อนทำผลงานดีขึ้นในครึ่งหลังจนสามารถบุกชนะวูฟแฮมตันได้ขาดลอย ผมคิดว่าเราเริ่มต้นเกมได้ดีมาก เราทำประตูได้และเราก็ปล่อยให้วูฟกลับเข้าสู่เกมไปบ้าง เราต้องเจอกับความยากลำบากในช่วงท้ายครึ่งแรก อโมริมกล่าวแต่ในครึ่งหลังเรามีจังหวะที่ดีมีคุณภาพในการตัดสินใจที่ดี เราปิดเกมได้และวูฟกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก มันเป็นค่ำคืนที่ดี ผมรู้สึกตั้งแต่ต้นเกมแล้วว่าถ้าไม่ใช่ตอนนี้เราก็จะชนะเกมนี้ได้แน่นอน และผมสนุกกับวิธีที่เราเล่นในครึ่งหลังมาก แม้จะยิงได้ถึง 4 ประตูแต่กุนซือรายนี้ยังชี้ว่าทีมสร้างโอกาสได้มากกว่านั้น และภูมิใจในการพัฒนาของเกมรุก เรายิงได้ 4 ประตูแต่เรามีโอกาสยิงเยอะมากดังนั้นผมไม่สามารถพูดได้ว่าเราเฉียบคมขึ้นขนาดนั้น ถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วและฤดูกาลนี้ผมคิดว่าเราพัฒนาขึ้นมาก เราสร้างโอกาสได้มากขึ้น ยิงประตูได้มากขึ้น และมีสถานการณ์อันตรายที่เป็นจริงมากขึ้น ดังนั้นผมจึงพอใจกับเรื่องนั้นจริงๆเมสันเมาส์ตัวรุกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจหลังเกมบุกชนะวูฟแฮมตัน 4-1 โดยยอมรับว่าลูกทีมกลับเข้าห้องแต่งตัวด้วยความผิดหวังในครึ่งแรก ก่อนจะออกมาโชว์ฟอร์มโหดโหมด freedom ในครึ่งหลัง เป็นชัยชนะที่สำคัญสำหรับเราแน่นอนว่าในครึ่งแรกเราปล่อยให้พวกเขากลับสู่เกมได้ก่อนหมดเวลาพักครึ่ง แล้วเราก็เดินเข้าห้องแต่งตัวด้วยความหงุดหงิด และผิดหวังกับช่วงท้ายครึ่งแรก เมาส์ที่ซัดประตู 3-1 ให้ทีมกล่าว ผู้จัดการทีมมีบางอย่างที่ต้องพูดและเราก็ออกมาในสนามด้วยความมุ่งมั่นที่จะโจมตีด้วยความตั้งใจและปิดสกอร์จากโอกาสที่เราสร้างขึ้นมาเรามีความสุขกับครึ่งหลังและมีความสุขกับบางส่วนของครึ่งแรกด้วยโดยรวมแล้วเราพอใจมากกับผลงานนี้ เมื่อถูกถามถึงการที่แนวรุกสร้างโอกาสได้มากมายเมาส์กล่าวว่าการโจมตีอย่างอิสระผมคิดว่าการประสานงานบางอย่างในการเดินหน้าบุกนั้นคมชัดและเฉียบคมและนั่นคือสิ่งที่เราทำได้ เรารู้ว่าเราทำแบบนั้นได้มันขึ้นอยู่กับเราในฐานะผู้เล่นแนวรุกที่จะสร้างโอกาสให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้และพยายามทำประตูให้ได้ ผมคิดว่าการเดินหน้าบุกของเราทำได้แข็งแกร่งและในฐานะกองหลังการตั้งรับก็ต้องทำเป็นทีมและไม่ปล่อยให้พวกเขามีโอกาสกลับเข้าสู่เกมได้อีก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ